สบายดีพี่น้องหมดทุกคน มื้อนี้ข้อยก็สิมารีวิวกล้อง iPhone สิบเอ็ด ที่ว่าถ่ายวิดีโอหลังเบลอได้ ถ่ายวิดีโอ Portrait ได้คือ iPhone สิบสาม โดยวิธีง่ายๆ โดยบ่ต้องเสียเงินหยังเลย และที่สำคัญวิดีโอนี้ข้อยเอา iPhone สิบเอ็ด Pro Max ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ จะเห็นหลังเบลอแม่นบ่ จะบ่แม่น iPhone สิบสาม เด้อพี่น้อง จะเป็น iPhone สิบเอ็ด Pro Max เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อ ไป และนี่ก็คือวิดีโอที่ถ่ายด้วยแอป Protect เด้อท่านผู้ชม อ่า มันจะประมาณนี้เนาะ จะหลังเบลอๆประมาณนี้ และถ้าเราอยากที่จะเอาเบลอหลายเบลอน้อยเราก็สามารถเลือกได้เด้อ สามารถเลือกได้ จะประมาณนี้เนาะ วิธีง่ายๆเนาะโหลดแอปนี้เลยท่านผู้ชม ที่ง่ายๆเลย ก่อนอื่นเข้าไป App Store เนาะ เข้าไปแล้ว ค้นหา ค้นหาแล้วพิมพ์คำว่า Protect เด้อพี่น้องเด้อ พิมพ์คำว่า Protect อ่า Protect แล้วก็ search เข้าไป search เข้าไปนะจะเห็นอ่า Protect เห็นบ่ตัวลุ่มมัน Protect Mobile เห็นบ่ แล้วก็เข้าไปแล้วก็ กดดาวน์โหลดเลย ง่ายๆ พี่น้อง ถ้าไผมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง ไปก่อน บ๊ายบาย